ครับ นักแคปปัสสวัสดีครับเออบอกมาอะไรพี่น้องมาอะไรมาดูมาอะไรหน่อยสิโอ้ยอลังการแน่นอน
ยอดครับอะไรช่างไว้
กลับบ้านเหรอพี่นี่กินข้าวแล้ววะ
บอลหิวเลยครับ
ครับผม แม่ไหมโอเคครับผมอะไรเลย ครับผมบรรยากาศในตลาดไลครั้งที่สามสิบห้าจบลงแล้วครับผม โอ้พี่ดิง สวัสดีครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ดิงพี่ดิงมึงนี่มุมนี่ได้อยู่ดิเดี๋ยวพี่พี่ เอาตัวนี้เลย มึงนี่มึงนี่พี่ดิงพี่ดิงนี่มึงนี่มึงนี่เสียจังได้ พี่หันหันหน้าหันหน้าทางนี้
อ๋อก่อนเสียวลูกพี่เอาลูกน้องซะก่อนเนี่ย
เออเสียงได้แล้วบัดเสียง คล้องกันคล้องกัน เอาคล้องนานเลยเออคล้องด้วย ถ่ายรูปพี่น้องถ่ายรูป เอฟซีพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่นบ่ต้องบังเออได้อยู่
ห้าปีแล้วแล่น
เนี่ยบรรยากาศพี่น้อง ก็มากระถ่ายรูปครับผม ครับนี่ใหม่ฮัสรี จบลงอ่ะถ่ายบรรยากาศเลยว่า เอฟ ซี ขอถ่ายรูปพี่น้องอันนี้มันเป็นมาลัยของตุ้ยนุ้ยนะครับเนาะมาลัยตุ้ยนุ้ย มาลัยตุ้ยนุ้ย นี่มาลัยของพี่หมีนันทิดาครับผม มาลัยสวยมาก
ขอบคุณช่างน้อยขอบคุณช่างน้อย
ครับผม
ช่างน้อยครับ
เลิกแล้วก็เก็บมาไล่พี่น้องเตรียมตัวกลับบ้านนอนก็กินข้าวกันพี่น้องกินข้าวกันจะนอน เอียนุชานะครับเนาะ สวัสดีครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอด รอเถอะเอ๋นะ ครับบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ้งพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้ดู เอฟ ซี บ้านถ่ายรูปพี่น้องเมื่อกี้กับ เอฟ ซี ของพีเตอร์รังสิมันมาแล้วนะครับเนาะ พี่ใหม่พัชรีนะครับเนาะสวัสดีครับ สุดยอดมาก ครับ อันนี้เป็นมาไล่อันนี้มาไล่ที่คล้องแล้วนะพี่น้องมาไล่คล้องแล้วนะครับเนาะไฟของเราคล้องแล้วครับผม มาไล่ที่คล้องแล้วนะครับเนาะเรียบร้อยมวนแห้งพี่น้องมวนแห้งบรรยากาศมวนแห้ง อ๋อเดี๋ยวพวกหนึ่งเฮียเนี่ย
ใช่รถ เก็บเบิดมันไหล
ไป เจ้ารถเจ้าเลย ไป พี่น้องมาไล่ลูกพี่พี่น้องมาไล่พี่หนิงเชิญกร สวัสดีครับน้องวินเนอร์ รอถึงนะ
เก็บของเก็บของนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับผม
อลังการแน่นอนสุดยอดวันนี้โอ้สุดยอดแล้วเต้นนะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ ไปหลับ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ตั้มแล้วร้องกี่เพลงวันนี้
วันนี้ร้องไม่ร้องครับตีกันก่อน
ตีกัน
นะครับ
กำลังมวน
กำลังกำลังขึ้นเร็วหันนี่
แม่นมา
แม่นผมกำลังยางขึ้นแล้วตีกัน
โอ้ เศร้าเลยโอ้ยโอกาสหนานะ
สกัดดาวรุ่ง การนาครับ
โอเคครับผมครับเป็นภาพบรรยากาศ ไอ้ตาไล่จบลงแล้วครับผม ทางหน้าหางเครื่องเก็บของกลับบ้านเลยพี่น้อง เอาของขึ้นรถให้พี่หนิงทินกรนะครับเนาะ พูดจะพูด ครับ ภาพบรรยากาศสดๆเลยครับผมกำลังลงเวที สวัสดีครับน้องเต้ยเฮ้ยพี่น้องมึงมาไล่น้องเต้ยพี่น้อง มาไล่บ้านฮักน้องเต้ยรังสิมันครับผมสุดยอดอลังการอลังการ กำลังทีนี้กำลังถ่ายคลิปพักกันเล่นวุ่นหรือเปล่า เสีย เสื้อพี่หนิงทินกรนะครับเนาะเอาขึ้นรถไอ้ซ้ายกัน ครับผมมาไล่คลองใช้กันแล้วพี่น้องสองคน
เอาไอ้ตื่น พูดเนี่ย
เก็บภาพบรรยากาศในตาไลฟ์ครั้งที่สามสิบห้านะครับ
สวัสดีครับมาไล่ผมเหรอครับโอ้ขอบคุณหลายเลย
ครับผม
ว่านเขาจะเลิกแล้วมื้อนี้เศร้าตัวป่ะครับมื้อนี้ ตัวป่ะครับ เออ
มาลัยมาลัยของคู่จิ้นนะครับ ครับผม ครับผมปะ นี่มาลัยของตุ้ยนุ้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอ้สุดยอดพี่น้อง แน่นอนแน่นอนปะอลังการแน่นอน ครับผมกับป้าอูก็มีครับผม นี่เป็นอะไรของน้องตุ้ยนุ้ยนะครับเนาะอุ้ยอะไรสามคนอุ้มหัวบนพี่น้อง หลายครั้งหลายเนี่ย มาลัยมาลัยเต้ยลาเราคล้องช่วงเต้ยลานะครับเต้ยลา เอามาไล่ขึ้นรถกลับบ้านพี่น้องกลับบ้านนอนพักผ่อนกายาครับผมมัน ลังไล่ไล่พี่น้องมาไล่หลายครับ สุดยอดอลังการ เมียน เมียนของหลายคนคอยกัน ครับผม โอ้โหพี่น้องโอ้เอาก้มข้างเอาลงข้างพี่น้อง
ถ้าเอ๋
สวัสดีครับผม คือรอเถอะผู้ใดนอนมา บริษัทผู้รอเถอะ แล้วเอาของขึ้นให้พี่หนิงทินกรก่อน เอาของขึ้นรถให้พี่หลิงทินกรมาไล่ล้นหลามเพื่อเก่าเลยพี่น้องมาไล่ลูกพี่หลิงทินกรผม มาไล่ต้อง มาไล่หลายๆของสองคนพี่น้อง
เตรียมรถอะไรเงี้ย
พี่น้องมาพี่น้องแล้วมาไล่เต็มรถพี่น้อง
เตรียมรถอะไรเงี้ยเลย
ชอบเอาไว้กันเต็มรถจะพี่น้องชอบเอาไว้เรา
ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะครับ
ครับผมผมเจอพี่น้อง มาลัยของลูกพี่ช่อดอกไม้สองช่อแล้วก็มาลัยอีกมากมายครับผม ขอบคุณมากขอบคุณ เอฟ ซี ของพี่นิ้งนะครับเด้อ นี่กลับบ้านเลยปะ
บอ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 นอนเนาะ
มันพักบ่ไปกินของกันมาเนี่ย
ไปไปไป
กินของ ครับผม
ไปไปพูดละของนั่นละเดียวกัน
บรรยากาศครับผม บรรยากาศเรียวๆยาวๆไปเลยนะครับเนาะบรรยากาศเรียวๆยาวๆเลย
เอาตั้งหน่อยใส่มาไล่เข้าเดี๋ยวไป
อะไรเข้ากับรอโอกาสหน้าครับ <laughs> อะไรรอโอกาสหน้าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลทีมงานสุดยอดพี่น้องเจ้าหน้าที่เพิ่น เจ้าหน้าที่สหเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนทำงานได้เต็มที่ครับผม ครับบรรยากาศ จบลงกับกินข้าวพี่น้องกินข้าวกินข้าว ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
น้องใหม่มาเด้อ
บรรยากาศด้านหลังที่กับ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกับศิลปินครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ โอ้โห เป็นตานัก น้องดาวเป็นตานักไข่ดาว เป็นตานักแท้
เจี๊ยบเจี๊ยบ
จ้า
ปากเสียบอกให้ นี่ไปหรือเปล่า
ละละเสียเสีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอะไรได้ยังมาอะไร
ได้แล้วครับผม
โอเคจากแม่แอน
มาอะไรแม่ลาไลโอ้ยแม่ไลลา
ใช่ใช่ใช่
แล้วกับพี่กับพี่รักเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับผมได้ครบเลยเด้อ
ครับผม
พี่น้องโอเคครับผม
ครับผมขอบคุณครับ เอาบรรยากาศครับ สวัสดีครับลูกพีช
ครับผม
จำแรกกับพักผ่อนนะคุณลูกน้องนะกินข้าวกินน้ำพักผ่อนนะแมนประมาณนี้
พักผ่อน
นะครับน้องแมน ลำล่าสุดยอด เตลาเตลา เก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี มาก่อน เนี่ย <laughs> หลายช่องหลายช่อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คาดก็เก็บไฟ แขกรับเชิญทุกคนข้างจะเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ บรรยากาศตอนนี้เลยสดๆเลยครับพี่น้อง ของพี่ใหม่วัดไข่วัชรีก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับผมใหม่วัชรี กะทิกินข้าวกินน้ำแล้วกะทิพากันเดินทางกลับบ้านพี่น้อง ครับมาไล่กับเบิร์ดหลายพี่น้องมาไล่เรียบร้อยแล้วเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมชุดหางเครื่องเพิ่น พี่บ้านฟินแลนด์ก็เดินทางกลับบ้านแล้ว เคลียร์พื้นที่ให้บอส บอสบิ๊กบอสแพรเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ นักแคปปัสสวัสดีครับเออบอกมาอะไรพี่น้องมาอะไรมาดูมาอะไรหน่อยสิโอ้ยอลังการแน่นอน
ยอดครับมาอะไรช่างไว้นี่
กลับบ้านเหรอพี่นี่กินข้าวแล้ววะ
บอลหิวเลยครับผม
โอเคสุดยอดมากวันนี้เนาะ
สวยย้ำไปแล้วตะวัน
โอเค
ช่วงลำสิ่ง
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับน้องแคปปัสสุดหล่อน้องแคปปัสสุดหล่อ
น้ำยาขนมเสร็จที่ไหนวะ
กลับเลยพี่น้องมาเลยกลับแล้ว โอ้แคทบีมาไล่ลากดินเลยพี่น้องมาไล่หลายหลายพี่น้อง <laughs> ไม่เคียงไม่เคียงคือแจได้รถนะครับ แจได้รถ
คือรถใครขับไปให้แม่บ้าน
คันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ขับไม่ได้แต่มีคนมาส่งผมด้วยนะ
อัน แคมปันนะครับมอไซค์มา
โอ้
ที่แรกว่าจะให้แคมมัน
เดี๋ยวเราให้สร้างตึกเข้าไปก็ได้เดี๋ยวให้สร้างตึกเข้าไปให้โอเค
ได้ค่ะ เพื่อนนะครับขับขนของมา
โอเคเดี๋ยวกุญแจก็จะเอาไว้ก็ให้ให้กับไปต้อยเนาะ
กุญแจที่ไปหอดแล้วเอาไว้เอาไปออฟฟิศรถขับไปหน้าออฟฟิศเลยข้างล่าง
ที่เดิม โอเคโอเค
เอาไว้ข้างล่าง
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณช่างน้อยด้วยนะคะ
ครับผม
ทำอะไรให้น้องแคมปัสสวยมากนะคะขอบคุณที่เป็นธุระให้ทุกรอบนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับยินดีครับผม สร้างตึงสร้างตึง อัน รอบตอนเดียวครับไม่ไปดาอันนานาในเรื่อยไม่ขี้มา
เอาไปไว้ออฟฟิศให้แน่
เอาอะไรออฟฟิศไปใส่กุญแจไฟไปต่อย
ที่เขามัน
แมนแมนตอนเดียว
แมนค่ะกุญแจอยู่ในหันแหละเพราะว่า อัน ขับมาตอนของเขาหรือของมาให้กัน
แมน
ที่แรกว่าจะมัน
ผมผมเอาเสลงมากนะ
โอเค
ตำมะฮงพี่น้องตำมะฮงมันเนี่ย แม่นเด้อ ต้องขนของใส่แล้วเนาะ ซ่อนใช่ละซ่อน พี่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 ซ่อนจ้ะพี่ซ่อนจ้ะพี่ ครับผมส่วนนี้กับมาหอดส่วนสุดท้ายแล้วครับผมวันนี้สร้างไหนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเนาะ ตั้งแต่เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเป็นนาริตะไลฟ์เป็นกลุ่มปิด แล้วก็เปิดฤดูกาลด้วยนะครับเนาะครั้งที่สามสิบห้าครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้พบกับคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเมื่อกี้เคลียร์พื้นที่ให้บอสไปแล้วครับผมบอสแพรก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแล้วครับผมครับผม
เอาลังไปใส่รถพี่วินยัง